มะเขือป้าเดือนกำลังงาม สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาอัปเดตมะเขือให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มะเขือป้าเดือนกำลังงาม งามงาม อันนี้ก็ต้นกระชายป้าเดือนปลูกไว้แต่โดนๆ พุ้น สิได้หดน้ำมันอยู่ เช้านี้สิได้หดน้ำมันอยู่ อันนี้บวบป้าเดือนกำลังงามเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นล้าน กำลังงามงามบวบ บวบงามคัก อัปเดตบวบมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ กำลังงาม บวบงามหลาย ต้นไม้ให้เบิ่ง อีกจักหน่อยก็ออกดอกแล้วมะเขือ กำลังงาม งามคักงามแน่ เอานี่เบิ่งนำ ดอกอันนี้ออกสามดอกแล้ว งามงาม ให้เบิ่งดอกไม้นำเด้อค่ะเด้อ ต้นบักใหญ่ ป้าเดือนสิเอาไปขยายพันธุ์อยู่ ไว้ติดตามครั้งต่อไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ เอาเท่านี้ก่อนเด้อ ป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว สวัสดีค่ะ